Square Enix ได้ประกาศเปิดตัวเกมใหม่ในแฟรนไชส์อย่าง Octopath Traveler ออกมาในงาน Nintendo Direct Partner Showcase โดยมีชื่อว่า Octopath Traveler Zero เกม Turn-Based ที่มาในรูปแบบ เอช ดี ทู ดี พร้อมกับงานเอฟเฟกต์สุดอลังการ และเนื้อเรื่องที่แสนเข้มข้น โดยก่อนหน้านี้ได้ประสบความสำเร็จกับ Octopath Traveler หนึ่ง และ สอง และอีกหนึ่งภาคในเกมมือถือไปเป็นที่เรียบร้อย มาในภาคนี้เหตุการณ์จะเริ่มขึ้นที่เมืองวิชเวล ภายในงานเฉลิมฉลองที่ผู้คนต่างสนุกสนานและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ที่เมืองถูกโจมตีด้วยเปลวเพลิงแห่งความพินาศและได้เผาผลาญทุกสิ่ง ทำให้เราต้องเลือกระหว่างหนทางแห่งการล้างแค้น หรือจะเลือกที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับขึ้นมาเป็นปกติอีกครั้ง โดยระบบการต่อสู้ในภาคนี้เราจะสามารถจัดฮีโร่ลงปาร์ตี้ได้ทั้งหมด แปด คน จากฮีโร่มากกว่า สามสิบ คน รูปแบบจะคล้ายคลึงกับภาคเกมมือถือ โดยจะแบ่งเป็นระบบแถวหน้า สี่ คน และแถวหลังสำหรับสลับตำแหน่งกับแถวหน้า เพื่อพลิกแพลงสถานการณ์ให้เข้ากับศัตรูและกลยุทธ์ของผู้เล่น รูปแบบของเกมยังคงความเป็น Turn Based ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักของเกม Octopath Traveler รวมถึงระบบเบรกที่จะต้องเลือกใช้อาวุธหรือท่าโจมตีจุดอ่อนศัตรูจน shield point เหลือศูนย์เพื่อให้ศัตรูเข้าสู่สถานะ stun หรือจะระบบ Boost Point ที่เราสามารถกดใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งระบบเด็ดของเกม Octopath Traveler ก็คงหนีไม่พ้นระบบผ่าน action ที่ในภาคนี้ผู้เล่นสามารถเลือก action ต่างๆกับ เอ็น พี ซี ได้ไม่ว่าจะเป็นการขอท้าสู้ ขอรับไอเทม การเชิญชวน เอ็น พี ซี ให้มาเข้าเมือง การขโมย ซึ่งฮีโร่แต่ละตัวจะมีสกิลเฉพาะตัวของแต่ละตัวละคร ทำให้ทุกการตัดสินใจของผู้เล่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวและส่งผลต่อเมืองที่เรากำลังฟื้นฟูอีกด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้น จุดเด่นของภาคนี้อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ เราสามารถที่จะสร้างตัวละครเอกของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งรูปหน้าตา สีผม ทรงผม เสียงพูด สามารถเลือกสกิลเริ่มต้นได้เพื่อให้ผู้เล่นได้ดำดิ่งไปสู่โลกแห่งออเทราได้อย่างเต็มรูปแบบ และยังมีอีกระบบใหม่ที่ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกของแฟรนไชส์นี้ก็คือระบบ Town Building ระบบที่จะให้ผู้เล่นได้ทำหน้าที่ฟื้นฟูเมือง Wishvale ที่เสียหายผ่านระบบสร้างเมือง โดยเราสามารถจัดวางสิ่งปลูกสร้างได้ตามต้องการ พร้อมทั้งเชิญชวน เอ็น พี ซี ต่างเมืองให้เข้ามาอยู่ในอาศัยในเมือง Wishvale แห่งนี้นั่นเอง โดยตัวเกม Octopath Traveler Zero นั้นมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สี่ ธันวาคม โดยจะวางจำหน่ายบนทั้งเครื่อง Nintendo Switch หนึ่ง และ Nintendo Switch สอง PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า Xbox Series X และ S พี ซี โดยเพื่อนๆสามารถไปกด Pre-order ล่วงหน้าได้แล้วนะครับ เพื่อรับไอเทมโบนัสพิเศษสำหรับผู้เล่นที่สั่งจองล่วงหน้านั่นเอง